คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าเสียง โดยเฉพาะเสียงสวดมนต์ หรือแม้แต่การเปล่งเสียงคำใดคำหนึ่งซ้ำๆ มันมีพลังงานบางอย่างที่สัมผัสจิตใจเราได้อย่างน่าประหลาด บางครั้งมันคือความสงบ บางครั้งมันคือความหวัง แต่ถ้าผมบอกว่าพลังงานนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่ออีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่นักประสาทวิทยา นักชีววิทยา และแม้แต่นักฟิสิกส์กำลังพยายามถอดรหัสกันอยู่อย่างจริงจังแหละครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ One Man Normal ช่องของคนธรรมดาที่อยากพัฒนาตัวเอง ก่อนที่เราจะไปไกลถึงเรื่องจิตวิญญาณ เราต้องเข้าใจเสียงในฐานะปรากฏการณ์ทางกายภาพก่อนครับ เสียงไม่ใช่แค่อากาศที่สั่นนะครับ มันคือความถี่ และความถี่คือพลังงานที่มีรูปแบบชัดเจน มีศาสตร์หนึ่งที่น่าทึ่งมากครับ เรียกว่า Cymatics คำนี้อาจจะฟังดูยากนะครับ แต่มันคือการศึกษาที่ทำให้เรามองเห็นรูปร่างของเสียงครับ ลองนึกภาพตามนะครับ นักวิทยาศาสตร์อย่างเอิร์นสต์ครานีหรือในยุคต่อมาคือฮันส์เยนนี่ พวกเขาทำการทดลองง่ายๆ แต่ผลลัพธ์มันเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย พวกเขาเอาแผ่นโลหะ โรยด้วยผงทรายละเอียด หรือหยดน้ำ แล้วใช้เครื่องกำเนิดเสียง ปล่อยคลื่นความถี่ที่แตกต่างกันเข้าไปในแผ่นโลหะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทรายเหล่านั้นไม่ได้สั่นสเปะสปะครับ แต่มันกลับรวมตัวกัน เคลื่อนที่ และจัดเรียงตัวเอง กลายเป็นรูปแบบเรขาคณิตที่ซับซ้อน สวยงาม ราวกับภาพวาดแมนดาลาหรือเกล็ดหิมะเลยครับ ความถี่ที่สูงขึ้นก็สร้างรูปแบบที่ซับซ้อนมากขึ้น นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าเสียงคือพลังที่จัดระเบียบสสารได้ Sound Organized Matter ทีนี้ลองคิดดูสิครับ ถ้าเสียงที่ไร้ความหมาย เสียงจากเครื่องจักร ยังสามารถสร้างรูปธรรมที่จับต้องได้ขนาดนี้ แล้วเสียงสวดมนต์ที่ถูกขัดเกลา ถูกสืบทอด และเปล่งออกมาด้วยเจตนำนงของมนุษย์นับพันปีกำลังสร้างรูปแบบอะไรให้กับน้ำที่เป็นส่วนประกอบกว่า 70%ในร่างกายของเราครับ
Part ที่ 2.2 พิมพ์เขียวโบราณ เหตุผลทางวิวัฒนาการที่มนุษย์ต้องเปล่งเสียง เราเห็นแล้วนะครับว่า เสียงสร้างรูปทรงให้สสารได้ แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นครับ คือทำไมครับทำไมมนุษย์ถึงทำสิ่งนี้ทำไมทุกอารยธรรม ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าโบราณในป่าลึก นักบวชบนที่ราบสูงทิเบต หรือบาทหลวงในมหาวิหารอันยิ่งใหญ่ของยุโรป พวกเขาต่างก็มีการสวดมนต์หรือการเปล่งเสียงซ้ำๆเป็นแกนกลางของวัฒนธรรม มันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือมันคือความจำเป็นบางอย่างของสายพันธุ์เราครับ นักมนุษยวิทยาและนักจิตวิทยาวิวัฒนาการบางกลุ่ม เสนอแนวคิดที่น่าทึ่งว่า นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่พันปีครับ แต่มันคือเทคโนโลยีทางจิตสำนึก หรือ a technology of consciousness ที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์ค้นพบ เก่าแก่ยิ่งกว่าการก่อกองไฟ หรือการประดิษฐ์ล้อซะอีก รากของมันอาจจะลึกกว่าศาสนาที่เราคุ้นเคยครับ ลองนึกถึงชามันหรือคนทรงในยุคดึกดำบรรพ์พวกเขาใช้เสียง การตีกลองเป็นจังหวะ และการเปล่งเสียงซ้ำๆเพื่อการเปลี่ยนสภาวะการรับรู้ของตัวเอง เพื่อเข้าสู่สภาวะภวังค์หรือ trance state เพื่อเชื่อมต่อกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่า อยู่เหนือการรับรู้ปกติ นี่คือรากฐานของการภาวนา ก่อนที่จะมีคำว่าศาสนาเกิดขึ้นครับคำถามคือทำไมพฤติกรรมนี้ถึงถูกส่งต่อมาคำตอบคือ เพราะมัน work ครับ ในยุคที่มนุษย์ยังเปราะบาง ต้องเผชิญกับธรรมชาติที่โหดร้าย และคาดเดาไม่ได้ การควบคุมสภาวะจิต การลดความกลัว และการสร้างความสงบ ภายในคือข้อได้เปรียบที่สำคัญอย่างยิ่งยวดในการอยู่รอด การสวดมนต์หรือการเปล่งเสียงเป็นจังหวะ คือเครื่องมือแรกที่ทำให้มนุษย์แฮกระบบประสาทของตัวเองอะครับ เพื่อให้จิตใจมั่นคงขึ้น เพื่อสร้างสภาวะที่ปลอดภัยภายในตัวเอง ท่ามกลางความวุ่นวายภายนอกครับ ดังนั้น บทสวดมนต์จึงอาจเป็นพิมพ์เขียวที่ถูกส่งต่อมาใน DNA ทางวัฒนธรรมของเรา มันคือกลไกทางวิวัฒนาการครับ ที่ฝังลึกอยู่ในตัวเราครับ และเมื่อมันเป็นเครื่องมือที่ส่งพลัง และเก่าแก่ขนาดนี้ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะประสาทวิทยา ค้นพบอะไร เมื่อเราเปิดเครื่องมือชิ้นนี้ในห้องทดลองครับ
Part 2.3 ห้องทดลองของสมอง ประสาทเทววิทยา The Brain on Chanting Neurotheology ถ้าการสวดมนต์คือเทคโนโลยีโบราณที่ฝังอยู่ในตัวเรา คำถามต่อมาคือ สวิตช์ของเทคโนโลยีเนี่ย มันอยู่ตรงไหนในสมองของเราครับ นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์ก้าวเข้ามาครับ ด้วยศาสตร์แขนงใหม่ที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่เรียกว่า ประสาทเทววิทยา Neurotheology พูดง่ายๆก็คือ การศึกษาว่าสมองตอบสนองต่อประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอย่างไร และคงไม่มีใครโดดเด่นในด้านนี้ เท่ากับดรแอนดรูว์นิวเบิร์กจากมหาวิทยาลัยโทมัสเจฟเฟอร์สันครับ ดรนิวเบิร์กทำการทดลองที่คลาสสิกและกลายเป็นตำนานไปแล้ว เขาทำการสแกนสมอง ที่เรียกว่า SPECT scans ซึ่งทำให้เขาสามารถเห็นการไหลเวียนของเลือด หรือก็คือการทำงานของสมองในแบบ real time เขาทำการทดลองนี้นะครับ สิ่งที่เขาท้าทายมากคือ เขาเชิญกลุ่มผู้ปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่เข้มข้นมากๆ เช่น พระทิเบตที่กำลังเข้าสู่สภาวะสมาธิลึกจากการสวดมันตรา และแม่ชีคณะฟรานซิสกัน ที่กำลังอยู่ในสภาวะสวดภาวนาอย่างลึกซึ้ง contemplative prayer โดยเขาสแกนสมองของพวกเขาในสภาวะปกติ และเทียบกับช่วงเวลาที่พีคที่สุดของการภาวนา ช่วงเวลาที่พวกเขารู้สึกหลอมรวมกับจักรวาลหรือสัมผัสกับพระเจ้า และผลลัพธ์ที่ได้ครับ มันสั่นสะเทือนวงการประสาทวิทยาครับ เขาพบว่าในขณะที่จิตดิ่งลึ่ง สมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex ซึ่งเป็นส่วนที่เราใช้ในการจดจ่อ หรือโฟกัสและตั้งใจเนี่ยทำงานหนักขึ้นอย่างชัดเจนครับ ก็สมเหตุสมผลครับ เพราะว่าพวกเขากำลังตั้งใจสวดอยู่ แต่ครับ ในขณะเดียวกันครับ สมองอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า parietal lobe โดยเฉพาะส่วนที่ทำหน้าที่รับรู้ขอบเขต orientation area ส่วนที่บอกเราว่า เราสิ้นสุดตรงไหน และโลกภายนอกเริ่มต้นตรงไหน ส่วนที่รับรู้เวลาและมิติสัมพันธ์ สมองส่วนนั้นกลับเงียบลงอย่างเห็นได้ชัดครับ การไหลเวียนของเลือดลดลงอย่างมาก คุณนึกภาพออกไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อสมองส่วนที่กำหนดขอบเขตตัวตน มันปิดตัวลงชั่วคราว ชั่วครั้ง เส้นแบ่งระหว่างฉันกับจักรวาล มันก็เลยจางหายไป นี่คือที่มาของความรู้สึกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว on oneness ความรู้สึกไร้กาลเวลา ความรู้สึกกว้างใหญ่ไพศาล มันไม่ใช่แค่คิดไปเองครับ แต่มันคือเหตุการณ์ทางชีวภาพ ที่เกิดขึ้นจริง ในระบบประสาทของเรา ทุกครั้งที่เราสวดมนต์หรือทำสมาธิจนถึงจุดนั้นครับ
ตอนที่ 2.4 สวิชสู่ความสงบ พลังของการเปล่งเสียง Hacking the Vagus Nerve จากสมองส่วนที่ละวางตัวตน ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกอีกมิติหนึ่งครับ พลังอาจไม่ได้อยู่แค่ในความหมายอันลึกซึ้งของบทสวด แต่อยู่ในการกระทำทางกายภาพ ในการเปล่งเสียง the act of chanting ของเราเองครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมเวลาเราฮัมเพลงเบาๆ หรือเปล่งเสียงโอมยาวๆ ทำไมเราถึงรู้สึกสงบลงแทบจะในทันที คำตอบอยู่ที่เส้นประสาทเส้นหนึ่งครับ ที่เปรียบเหมือนทางด่วน เชื่อมสมองของเราเข้ากับอวัยวะสำคัญทั่วร่างกาย มันคือเส้นประสาทเวกัส The vagus nerve ครับ เส้นประสาทเวกัส เป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่ 10 และเป็นเส้นที่ยาวที่สุดในร่างกาย มันเดินทางจากก้านสมอง ผ่านลำคอ ผ่านหน้าอกไปควบคุมการทำงานของหัวใจ ปอด และระบบย่อยอาหารของเราครับ และนี่คือไฮไลท์ครับ เส้นประสาทเวกัส คือสวิตช์หลักของระบบประสาทพาราซิมพาเทติกครับ ชื่ออาจจะยาวนะครับ แต่หน้าที่ของมันคือระบบพักและย่อย rest and digest มันคือเบรกมือธรรมชาติที่คอยดึงเราออกจากสภาวะ สู้หรือหนี fight or flight ที่เกิดจากความเครียดครับ แล้วการสวดมนต์ไปเกี่ยวอะไร เกี่ยวโดยตรงเลยครับ เพราะเส้นประสาทเวกัส มันวิ่งผ่านโพรงอกและลำคอของเรา มันไวต่อการสั่นสะเทือน เมื่อเราเปล่งเสียงสวดมนต์ โดยเฉพาะเสียงต่ำๆ หรือเสียงฮัมที่ก้องอยู่ในลำคอและหน้าอก การสั่นสะเทือนนั้นมันไปนวดและกระตุ้นเส้นประสาทเวกัสโดยตรงครับ มันคือการส่งสัญญาณทางกายภาพกลับไปที่สมองว่า ทุกอย่างปลอดภัยนะ ผ่อนคลายได้ ผลลัพธ์คืออะไรครับ อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง ความดันโลหิตลดลง ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลน้อยลง พูดง่ายๆก็คือ การสวดมนต์คือการ biohack ร่างกาย เพื่อบังคับให้ตัวเองสงบลง ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือเสียงของเราเองครับ
Part 2.5 จิตวิญญาณที่ synchronize พลังเมื่อเราสวดมนต์พร้อมกัน เราพูดถึงผลกระทบต่อหนึ่งคน ต่อตัวเราไปมากพอสมควรแล้วนะครับ แต่พลังที่แท้จริง และรูปแบบการใช้งานที่เก่าแก่ที่สุดของบทสวดมนต์ในแทบทุกวัฒนธรรม คือการทำร่วมกันครับ การสวดมนต์ในโบสถ์ การสวดมนต์ข้ามปีในวัด หรือการรวมกลุ่มภาวนาทำไมพลังมันถึงรู้สึกเข้มข้นกว่าการทำคนเดียว นี่ไม่ใช่แค่การคิดไปเองครับ ในสังคมวิทยามีคำศัพท์ที่คลาสสิกมาก เสนอโดยเอมิลเดอร์ไคม์บิดาแห่งสังคมวิทยา เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า collective effervescence แปลตรงตัวอาจจะยากหน่อยนะครับ แต่มันคือสภาวะ ความซาบซ่านในหมู่คณะ มันคือพลังงานที่เดือดพล่านขึ้นมา เมื่อกลุ่มคนมารวมตัวกันทำสิ่งเดียวกัน ด้วยอารมณ์และความตั้งใจเดียวกัน คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ อาการขนลุกเวลาคุณอยู่ในคอนเสิร์ต และคนหลายหมื่นคนร้องเพลงท่อนเดียวกันพร้อมกัน หรือตอนเชียร์กีฬา ความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่ตัวตนของเรามันละลาย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานที่ใหญ่กว่า นั่นเลยครับ คือ collective effervescence การสวดมนต์พร้อมกัน คือการจงใจสร้างสภาวะนั้นในมิติทางจิตวิญญาณครับ แต่ที่น่าทึ่งไปกว่าความรู้สึก คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระดับชีวภาพครับ มีงานวิจัยที่น่าทึ่งหลายชิ้นอย่างเช่นงานวิจัยจากสถาบันแม็กซ์แลงในเยอรมนี หรือมหาวิทยาลัยในสวีเดน ที่เขาไปศึกษานักร้องคอรัส หรือกลุ่มคนที่สวดมนต์พร้อมกัน เขาทำการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ หรือ heart rate variability ของทุกคนในกลุ่ม และสิ่งที่เขาพบมันมหัศจรรย์มากครับ เมื่อเขาเริ่มร้องเพลง หรือเริ่มสวดเป็นจังหวะเดียวกัน อัตราการเต้นของหัวใจของพวกเขา ที่ตอนแรกต่างคนต่างเต้น มันค่อยๆ ปรับจูน และเริ่ม synchronize จนเต้นไปในจังหวะที่เดียวกัน ไม่เท่านั้นครับ งานวิจัยบางชิ้นยังพบว่าคลื่นสมองของพวกเขาก็เริ่ม sync หากันด้วย สรุปผลกระทบ นี่คืออะไรครับ มันคือการละลายขอบเขตของตัวตน ไม่ใช่แค่ในความคิด เหมือนที่ดรนิวเบิร์กพบ แต่มันคือการละลายในระดับกายภาพ เรากำลังจูนร่างกายของเราให้เข้ากับร่างกายของผู้อื่น การสวดมนต์ร่วมกันจึงคือการสร้างสายใยที่มองไม่เห็น มันเชื่อมโยงเราเปลี่ยนจากฉันหลาย ๆ คน ให้เป็นเราที่เป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงครับ
ภาค 0.6 คลื่นสมองและมันตรา บริบทของไทย Brain Waves and Mantra Thai Context หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการสวดมนต์ที่เราเห็นร่วมกันในทุกวัฒนธรรม คือการทำซ้ำ repetition ครับ การเปล่งเสียงคำเดิม วลีเดิม ซ้ำไปซ้ำมาในทางจิตวิญญาณตะวันออก เราเรียกสิ่งนี้ว่า มันตรา หรือบทบริกรรม วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็สนใจการทำซ้ำนี้อย่างมากครับ เพราะมันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการปรับจูนสภาวะของสมอง ปกติสมองเราจะอยู่ในคลื่นเบต้า คือสภาวะตื่นตัว คิด วิเคราะห์ วุ่นวาย และเครียดครับ แต่งานวิจัยมากมาย ยกตัวอย่าง งานวิจัยจากการทำสมาธิแบบ TM หรือ Transcendental Meditation ที่ใช้มันตราเป็นหลักพบว่า เมื่อเราเริ่มบริกรรมมันตราซ้ำๆ คลื่นสมองของเราจะค่อยๆ ช้าลง เข้าสู่คลื่นแอลฟา นี่คือสภาวะผ่อนคลายแต่ตื่นรู้ สภาวะที่จิตใจปลอดโปร่ง มีสมาธิ และพร้อมเรียนรู้ครับ และถ้าลึกลงไปอีก มันสามารถลงไปจนถึงคลื่นเทตา นี่คือสภาวะเดียวกับที่เราฝันแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น เป็นประตูสู่จิตใต้สำนึก ที่ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือปัญญาบางอย่าง จะผุดขึ้นมาครับ ทีนี้เรามาดูบริบทของไทยกันบ้างครับ สิ่งที่คนไทยคุ้นเคยที่สุด อาจจะเป็นการทำสมาธิแบบอานาปานสติ ที่มีการบริกรรมคำว่า พุทโด นั่นก็คือมันตรารูปแบบหนึ่งครับ ในประเทศไทยเราเองก็มีการศึกษาวิจัยในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ ยกตัวอย่างเช่น งานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหิดล หรือจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือแม้แต่สสส ที่ศึกษาผลกระทบของการสวดมนต์และการทำสมาธิ ผลลัพธ์ครับ สอดคล้องกันทั่วโลกครับ เขาพบว่าการปฏิบัติอย่างการสวดมนต์ เช่นบทสวดเมตตาสูตร หรือบทอิติปิโส หรือการทำสมาธิแบบพุทโธนั้น ส่งผลโดยตรงต่อการลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งก็คือฮอร์โมนความเครียด มันช่วยลดความวิตกกังวล ช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนหลับให้ลึกขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการจดจ่อในวันรุ่งขึ้น นี่คือข้อพิสูจน์นะครับว่า ไม่ว่าคุณจะสวดคำว่าโอม สวดคำว่าอาเมน สวดคำว่าพุทโธ กลไกทางประสาทวิทยาที่เกิดขึ้น มันคือกลไกสากลของมนุษย์ ที่ช่วยนำเรากลับสู่ความสงบภายในครับ
Part ที่ 2.7 พรมแดนพิศวง เจตจำนง ควอนตัม และผลึกน้ำ The Mysterious Frontier เอาละครับ จากจุดนี้ เรากำลังจะก้าวข้ามสิ่งที่พิสูจน์ได้ชัดเจนในห้องแลบ ไปสู่สิ่งที่ชวนพิศวงที่สุด ที่ซึ่งวิทยาศาสตร์กำลังตั้งคำถาม และยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับ เรารู้จักยาหลอกหรือ placebo effect ใช่ไหมครับ ปรากฏการณ์ที่ความเชื่อของเรา ความเชื่อที่ว่าฉันกำลังจะหาย สามารถเปลี่ยนแปลงชีวเคมีในร่างกาย และทำให้เราหายจากโรคได้จริง ๆ ครับ ทั้งที่ยาที่กินเข้าไปคือแป้ง นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่า เจตจำนงหรือความตั้งใจของเรา มันมีอำนาจเหนือร่างกายของเราเองครับคำถามคือ แล้วเจตจำนงของเรา มันมีอำนาจเหนือสสารที่อยู่ภายนอกร่างกายเราได้หรือไม่ และนี่คือจุดที่นำเราไปสู่งานวิจัยที่โด่งดังที่สุด และก็เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในโลก ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาครับ นั่นคืองานของดรมาซารุ เอโมโตะ นักวิจัยชาวญี่ปุ่น กับการทดลองผลึกน้ำของเขาครับ
สิ่งที่ดรเอโมโตะอ้างว่าเขาทำคือ เขาเก็บตัวอย่างน้ำแล้วก็แปะคำพูดต่างๆ ไว้ที่บวด บางบวดคือคำว่า ขอบคุณ ความรัก บางบวดคือคำว่า ไอ้โง่ ฉันเกลียดแก บางตัวอย่างเขาก็เปิดบทสวดมนต์หรือเพลงคลาสสิกให้ฟัง จากนั้นเขานำน้ำเหล่านั้นไปแช่แข็ง แล้วส่องดูผลึกของมัน ผ่านกล้องจุลทรรศน์ ผลลัพธ์ที่เขาเผยแพร่ มันช็อกโลกครับ เขาอ้างว่าน้ำที่ได้รับคำพูดดีๆ หรือบทสวด เมื่อแข็งตัว มันสร้างผลึกที่งดงาม สมมาตร ราวกับเพชร ในขณะที่น้ำที่ได้รับคำด่าทอ หรือเพลงเฮฟวี่เมทัลกลับสร้างผลึกที่บิดเบี้ยว อัปลักษณ์ หรือไม่สามารถก่อตัวเป็นผลึกได้เลย เอาละครับ ถึงตรงนี้ผมต้องพูดอย่างตรงไปตรงมา และชัดเจนนะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ ไม่ถูกยอมรับในกระแสหลักทางวิทยาศาสตร์ หรือ mainstream science เพราะมันขาดการควบคุมตัวแปรที่รัดกุม และนักวิทยาศาสตร์คนอื่น ๆ ไม่สามารถทำการทดลองซ้ำแล้วได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน หรือ reproducibility แต่แม้ว่าเราจะพักเรื่องผลึกน้ำไว้ก่อน สิ่งที่ดรเอโมโตะทำมันได้กระตุ้นคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่ง ที่วิทยาศาสตร์ก็ยังตอบไม่ได้ชัดเจนครับ นั่นคือ เจตจำนง ความคิด หรือเสียงสวดมนต์ของเรา มันมีผลต่อโลกภายนอกจริงหรือ ในโลกที่เล็กที่สุด ในโลกของควอนตัมฟิสิกส์ เรามีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า observer effect หรือผลกระทบจากผู้สังเกตครับ ที่ซึ่งการกระทำเพียงแค่การวัดผล หรือการสังเกต สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะของอนุภาค จากคลื่นให้กลายเป็นอนุภาคได้ นี่อาจเป็นสะพานเชื่อมที่บางที่สุด ที่เชื่อมระหว่างจิตสำนึกของผู้สังเกต กับสสารที่ถูกสังเกตครับ แล้วบทสวดมนต์ที่เป็นเจตจำนงที่ถูกจดจ่อและถูกเปล่งออกมาเป็นคลื่นเสียง มันกำลังทำหน้าที่เป็นผู้สังเกต ที่กำลังจัดระเบียบความจริงรอบตัวเรา อยู่หรือเปล่าครับ
ส่วนที่ 3 บทสรุป Outro เสียงที่รอการเปล่ง The Voice Awaiting เราเดินทางกันมายาวนานมากครับ จากคลื่นความถี่ที่จัดระเบียบสสาร สู่การสแกนสมองที่พบความว่างจากตัวตน จากการแฮกร่างกายให้สงบ สู่การ synchronize หัวใจของเราให้เต้นพร้อมกัน และจนถึงพรมแดนของควอนตัมที่สั่นสะเทือนด้วยเจตจำนง ในท้ายที่สุด พลังเบื้องลึกของบทสวดมนต์อาจไม่ได้อยู่ที่ความศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับ หรืออยู่ที่วิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่พลังของมันคือการสั่นสะเทือน resonance ที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งในทุกมิติครับ ทั้งในระดับกายภาพ เสียงที่สั่น ในระดับชีวภาพ สมองและร่างกายที่เปลี่ยนไป และในระดับจิตสำนึก คือความตั้งใจที่เราใส่ลงไป มันคือเครื่องมือที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์มี เพื่อเชื่อมต่อกับส่วนที่ลึกที่สุดของตัวเอง และอาจจะเชื่อมต่อกับจักรวาลก็ได้ครับ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในศาสนาใดศาสนาหนึ่ง หรือแม้แต่เชื่อในเรื่องผลึกน้ำ แต่ผมอยากให้คุณลองเชื่อในพลังแห่งเสียงของคุณเอง เชื่อในพลังของการสั่นสะเทือน ที่มาพร้อมกับเจตจำนงที่ดีของคุณครับ คุณล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณเคยมีประสบการณ์แบบไหนกับบทสวดมนต์ การทำสมาธิ หรือการเปล่งเสียงที่ส่งผลต่อจิตใจ หรือแม้แต่ร่างกายของคุณบ้างไหมครับ คอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวของคุณไว้หน่อยนะครับ เพราะเรื่องราวของคุณคือส่วนสำคัญของ One Man Normal ครับสำหรับวันนี้ที่เราได้ดำดิ่งไปในคลื่นเสียงศักดิ์สิทธิ์ ผมมิสเตอร์ซีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ